สวัสดีครับคุณลูกไร่ วันนี้เรามาชมเม็ดดีปลีกันดีฝ่า ไม่มีอะไรทำ กำลังตัดยอดเลย ตัดยอดไว้ชำ วันนี้มีชำ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆก็ต้องชำกันทุกวันครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไร นี่ครับ นี่ เม็ดที่1ครับ เม็ดที่2เม็ดที่3เม็ดที่4เม็ดที่5เม็ดที่6แล้วก็เม็ดที่7อยู่ตรงนี้ครับ เห็นยังครับ ดีปลีของไร่ชายกลาง จะมี7เม็ด ไม่ได้โม้เลยนะครับเนี่ย ของจริง <laughs> เห็นยังครับ ถ้าสนใจก็สั่งต้นกล้า กับทางไร่ได้นะครับ 0817473116 น้อยไร่ชายกลางครับ บรรยากาศร่มรื่น มีต้นแค ไว้พรางแสง ให้น้องๆดีปีเรา จะได้ไม่ต้องร้อนมาก คนเก็บก็ไม่ร้อนนะครับ เห็นไหม ยาง นี่ครับ นี่หมาประจำไร่ครับ เฝ้าติดตามเลยครับ ไม่ยอมไปไหน นี่ครับ ร่มรื่น ยังกับสวนสาธารณะเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะโม้มากครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สนใจก็โทรมาสั่งจองต้นกล้ากันได้นะครับ อยากได้ต้นกล้าดีปี อย่าลืมนึกถึง น้อยไร่ชายกลางครับ